มิดไนท์ไก่ตอนโคราชนะครับ อยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองชิมนะครับ ร้านก็อยู่ถนนขุขันธ์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทยนะครับ ขายช่วงกลางคืนครับ อ่ะข้าวมันไก่หนึ่งจานนะครับ เอาพิเศษนะครับ เนื้อน่าทานทีเดียวนะครับ ครับ ครับ มาแล้วนะครับ ข้าวมันไก่นะครับ น่าทานมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มครับ ชื่อร้านเขาว่ามิดไนท์ไก่ตอนโคราชนะครับ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับแม่ค้า
มามาตั้งแต่บ่ายสองครึ่งค่ะ
บ่ายสองครึ่งถึงกี่โมง ถึงสี่ทุ่มครึ่ง อ๋อ ถึงสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับอ่ะลองน้ำจิ้มก่อนเลยอันดับแรก ใส่กับไก่นะครับ ข้าวมันไก่ครับ อืม อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชม อือหือ โอ้โห น้ำจิ้มเนี่ย ผมชอบเลยครับ น้ำจิ้มรสชาติแบบนี้ อืม อืม เยี่ยมมากครับ อือ ข้าวมันไก่ตอน ชื่อว่ามิดไนท์ไก่ตอนโคราชนะครับคุณผู้ชม มิดไนท์ไก่ตอนโคราชผู้อร่อยเด็ดครับ เยี่ยมจริงๆครับวันนี้ อืม โอ้อร่อยเด็ดครับ โอ้เนื้อไก่เขานะครับนี่ ฉ่ำๆเลยครับเนื้อไก่ แล้วก็น้ำจิ้ม เด็ดมาก ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ